เวลาทำอะไรก็เป็น moment ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออทำอะไรก็เออ
ก็
ไม่ก็ shipper ก็อย่าอย่าจับตามองขนาดนั้น
เออ
แบบอย่างเมื่อวานที่ไปส่งพี่อิงฟ้าใช่ไหมคะก็
ใช่ค่ะ
มีช็อตแค่แบบแตะมือ
แต่มือประมาณไม่ถึงสามวิเลยค่ะเมื่อวานนี้ใช
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ แต่ก็มีรูปออกมาก็รู้สึก่ว่าถูทุกคนค่ะก็คือแบบเร็วกันมากไว
ไวมากนะ
ไวมากใช่ค่ะ
มากค่ะ ก็ถือว่าต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจแล้วก็ happy happy กับสิ่งที่เราเป็น
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้เป็นยังไงบ้างความสนิทสนมมันมากขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม
ก็ก็สนิทกันมากขึ้นอ่ารู้ใจมากขึ้นหรือเปล่า
<laughs> ก็ก็เริ่มแบบพูดคุยกันมากขึ้นค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
มีอะไรก็คือเหมือนได้เริ่มปรึกษากันมากขึ้น แล้วก็ทำงานร่วมกันเยอะๆ มันก็มีความแบบเหมือนละลายพฤติกรรมไปเรื่อยๆเนาะ ก็มีความแบบเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ
ใช่มากขึ้น
แม่
<laughs> ใช่หรือเปล่า
ใช
เอ่ออ่ะแล้วไผ่หลิวเหมือนก่อนหน้านี้เราเองเราเคยแล้วแบบพูดในไลน์เนาะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวง่ายตอนนี้อ่อนไหวง่ายอยู่หรือเปล่า
นิดนึง
เออ
ก็มีนิดนึงแบบว่าจริงๆเป็นคนอ่อนไหวง่ายกับเวลาที่เจอใครที่
มีนิดนึง
take care เราดีๆใช
เออ
เขา take care
่
แล้วเขาเล่นแค่ดีไหมเออ
เราดีไหมคะ
ดีมาก
เออ ยังไงยังไงที่บอกว่าดีมากขอขอสักเรื่องได้ไหมแบบว่าเฮ้ยมันยังไงที่แบบเออมันดีเลยเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ก็อย่างเช่นอย่างตอนที่อยู่โรงแรมด้วยกันใช่ไหมคะเป็น roommate กันก็จะแบบเวลาที่มีกับข้าวมาส่งหรือมีของมาส่งน้องก็จะอาสาลงไปเอาให้หรือว่าหลายๆอย่างคือน้องจะมีมีความแบบเป็นผู้เสียสละให้เราปกป้องเราใช่ค่ะ
อืม อืมทำไมถึงดูแลขนาดนั้นน่ะสแน็ค
ดูแลเป็นพิเศษเลยนะทนายเออ
เออ
ก็ เอ้ยมันไม่ถึงกับแบบขนาดนั้นค่ะ แต่เราแค่มีความรู้สึกว่าเราแค่แบบช่วยอะไรได้เราก็อยากจะช่วยอยากจะทำให้ใช่ค่ะ
อยากทำให้
ทำให้ด้วยใจด้วย
หลายคนเขา หลายคนเขาบอกว่าเราหยอดเก่งมากเลยนะสแน็ค
ใช่หรอ
เออ
ไปเอามาจากไหน อาจจะแบบอย่างที่บอกค่ะพอมันสนิทขึ้นมันแบบกล้ามันอยู่ใกล้กันมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีความกล้าเล่นกล้ากล้าหยอกมากขึ้นใช
เอ่อคืออยู่ด้วยกันตบหน้าขาเลยแบบเอาวะ
เอาวะ
โอ้ยแบบเดี๋ยวนี้เริ่มแบบมีการแบบตีแล้วนะน้องอ่ะตีหนูแล้วอ่ะ
มันเคี้ยวอ่ะ มันจะมีช็อตแบบบางบางทีก็จะหมั่นเคี้ยวก็จะปอแปะนิดนึง
เออ
แต่ว่าแบบแกล้งเฉยๆค่ะแกล้ง
เออมันเที่ยวเขายังไงทำไมพี่ไผ่หลิวทำอะไรถึงมันเที่ยวอ่ะมันต้องมีเหตุผลนะ
อ่ะ
หนูยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> มันเคี้ยว
เห็นหน้าแล้วมันเที่ยว
เออ
หนูแล้ว
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบหมั่นเคี้ยว
ว่า
เออ
แบบเวลาอยู่ใกล้ๆแบบเขาเขาจะแบบว่าดุกดิกดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะมีความรู้สึกแบบอืม <laughs> เป็นอาหารเคี้ยวดิ
เออแล้วไผ่หลิวเองกดดันไหมอะแบบว่าทุกคนแบบตอนนี้เหมือนแบบพยายามจะจับจิ้นเราแล้วก็อยากให้แบบจิ้นกันจากจิ้นกลายเป็นจริงแล้วอะเออ
ไม่กดดันค่ะแค่รู้สึกว่าไปเรื่อยๆดีกว่ามันจะกลายเป็นคู่จริงไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของอนาคตเราก็ไม่รู้แต่ว่าณปัจจุบันเราก็
เออ
happy ดีมีความสุขดีที่แบบว่าได้ทำงานร่วมกันได้อยู่กันกับน้องซึ่งน้องก็เป็นคนน่ารัก
อ่า
ใช่
มากขึ้นไหมเพราะถูกจับจอง
อะไรนะ
ถูกจับจ้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องระวังตัวเหรอคะ
ต้องวางตัวหรือต้องอะไรอย่างงี้ไหม
ต้องวางอ๋อ
ใช่ก็มีนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบอย่างตอนนั้นไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วเติมรถเติมน้ำมันแล้วแบบว่าเปิดกระจกรถลงแล้วก็แบบ
อ่า
ก็มีคนที่อยู่ข้างๆตรงปั๊มน้ำมันแล้วก็หันหน้ามาให้หลิวหรือเปล่าแล้วตะโกนดังมากแล้วเราก็เลยรีบปิดกระจกขึ้นซึ่งแบบเออหลายคนก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้นพอทำอะไรเราก็เลยต้องแบบมีการแบบระวังมากขึ้นใช่ค่ะ
อืม
เหมือนกันค่ะเหมือนกันคือพอพอมีคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นเวลาเราไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะแบบบางทีเราไม่ไม่ทราบว่าสิ่งที่เราไปหรือที่ที่เราไปคือมันจะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
มันแอบอึดอัดไหมคะเวลาแบบเออโดนแบบไปไหนก็โดน
เออ
หรอ
จับจ้องจับตาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้มีความอึดอัดค่ะแค่แค่รู้สึกว่าแบบบางทียังไม่ชินยังยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่บางทีแบบไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนจำได้ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมไปเดินตลาดนู่นนี่นั่นแต่ก็มีคนจำเราได้มากขึ้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็จะพยายามทำตัวให้ชินเร็วๆไม่ตกใจเวลาเรียกนะคะ
ใช่ยังไม่ชิน
เอออยู่กันมาขนาดนี้แล้วได้มีโอกาสพาไผ่หลิวไปเจอแม่บ้างยัง
เจอบ้างตามงานแต่ว่ายัง
ยัง อ๋อใช่มีเจอที่งานไปรอบหนึ่ง
ยังไม่ได้มีไปพาไปเจอหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านคือแม่โน้ตเลยก็ชอบแบบชวนพี่ไผ่หลิวมากินข้าวที่บ้านด้วยสินู่นนี่นั่นอย่างล่าสุดแม่กลับบ้านไปเลือกตั้งใช่ไหมคะกลับอีสานเขาก็แบกของกลับมาเต็มเลยบอกเอามาฝากแต่ก็ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเรามันแบบผู้บ่าวไทยบ้านเลย
เออเห็นปะ
แต่แม่เขาชื่นชมมากเลยนะแม่เราอะชื่นชมไผ่หลิว่มากบอกว่าน่า
ใช ค่ะ
จริงเหรอขอบคุณค่ะฝากขอบคุณแม่ด้วยนะ
รักตัวจริงน่ารัก
เดี๋ยวไว้ไปกินต้มอึ่งนะคะ
เขามาชมกับเราบ่อยไหมคะมาชมคุณแม่มาชมกับเราบ่อยไหม
เออ
มาอ๋อเอาชมกับเราบ่อยไหมโอ้ก็น่ารักอะไรเงี้ยเวลาแบบพูดถึงอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนก็ว่างๆก็ชวนมากินข้าวด้วยกันซีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณแม่ชมเขาบ่อยกว่าชมเราไหมคะ
แม่ไม่ค่อยชมหนูหรอกแต่ส่วนมากเวลาอยู่กับแม่ก็คือจะแบบหยอกหยอกแกล้งแกล้งกันคือส่วนมากจะแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นคู่กัดจะจะแกล้ง
อืม
โอกาส
แกล้งกันไม่ค่อยจะมีแบบมาชมหวานใส่กันเท่าไหร่เพราะว่า รู้กันว่าถ้าแบบมาชมหวานหรือซึ้งที่ไรคือมันแบบมันมันกั้นไม่ค่อยอยู่ก็จะแบบเป็นติดเล่นกันไปใช่ค่ะ
เออมาถึงเรื่องดราม่านิดนึงจากกระแสคู่จิ้นของเราเนี่ยแหละทีเนี้ยเราอาจจะโดนไปจับเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่างอิงฟ้ากับชาลอตอันเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
feedback เราเป็นยังไงบ้าง
เอาจริง เรื่องเปรียบเทียบยังไม่เห็นหนูยังไม่เห็นเอ่อกระแสอะไรตรงนี้เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าสมมุติมีขึ้นมาจริงๆก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันไม่มีใครเหมือนใครไม่มีใครแบบเปรียบเทียบใครได้จริงๆอย่างพี่อิงฟ้าพี่ชาลอตเขาก็เป็นพี่อิงฟ้าพี่ชาลอตที่ทุกคนแบบว่ารู้จักและรักและเอ็นดูถ้าสมมุติจะมาเอ็นดูพวกหนูด้วยก็ขอบคุณมากๆแต่ถามว่าอยากจะไปเปรียบเทียบกับพี่เขาไหมหรืออยากจะไป
ไม่ไม่มีเท่าไหร่ใช่
เทียบกับพี่เขาไหมก็ไม่ไม่เคยมีค่ะเพราะจริงๆอ่ะอย่างที่บอกพวกเรา หนูพูดตั้งแต่แรกแล้วว่ากระแสคู่จิ้นหนูไม่เคยอยากให้มันเป็นคำว่ากระแสคู่จิ้นเพราะสุดท้ายทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะเรา
เป็นไปตามธรรมชาติใช
เราเป็นใช่ให้มันเป็นไปตามธรรม่ชาติแล้วก็อยากจะฝากแบบว่าอาจจะแบบ รอดูไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้แบบว่าแบบกดดันใช่
กดดัน
ไม่อยากให้รีบแบบตัดสินว่าแบบอุ๊ยอาจจะเป็นคู่จริงกันเลยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
อ่าใช
คืออยาก่ให้ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าสุดท้ายแล้วมันใช่ก็คือใช่
แล้วไผ่หลิวเองอ่ะ
ทราบไปอยู่เหรอคะก็ก็ยังรู้สึกว่า คนเราเกิดมาหรือว่าหลายๆอย่างมันไม่สามารถเอามาเทียบกันได้อยู่แล้วแล้วเราก็เป็นของแบบเราเองโดยที่มันเกิดขึ้นธรรมชาติโดยที่เราไม่ตั้งใจที่จะมาจิ้นกันแต่ว่าหลายๆคนที่พอเห็นเราอยู่ด้วยกันอาจจะแบบชอบเคมีเราเวลาที่เราอยู่ด้วยกันดังนั้นอย่างพี่อิงหลอดเขาก็มีเคมีของเขาที่เป็นในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็เป็นของเราแล้วก็ทุกวันที่แบบดำเนินไปหรือว่าทุกวันที่ใช้ชีวิตอยู่ก็คือเป็นไปตามธรรมชาติเลยน้องน่ารักเราน่ารักอยู่ด้วยกันกลายเป็นแบบ มุมที่ทุกคนเห็นแล้วกลายเป็นทุกคนมีความสุขแล้วก็ happy แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะใช่
ใช่ ค่ะ
ส่วนตัวซีเรียสไหมโดนเปรียบเทียบแบบนี้
เออ
ไม่ซีเรียสนะหนูว่าจริงๆมันทุกคนอ่าเขาเรียกอะไรหลายคนหลายความคิดเราไม่สามารถไปบังคับความคิดให้ใครมารู้สึกว่าแบบไม่ใช่อย่างนั้นได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็แค่เก็บสิ่งที่สิ่งที่เราได้รับมาแล้วเรา
ใช่ค่ะ
happy เก็บตรงนั้นมาก็พออันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็แค่แบบอ่ะไม่แบบถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราก็ไม่จำเป็นต้องรับมาใช่ค่ะ
อืม
เราอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่แบบชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาจริงๆแล้วแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดการที่เอาเราไปเปรียบเทียบอยู่ตลอดหรือว่าเอาใครที่ไปเปรียบเทียบอยู่ตลอดมันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่แล้วก็ทุกคนมีความเป็นธรรมชาติของตัวเองทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองซึ่งเราก็มีความแตกต่างในรูปแบบของเราซึ่งเราก็มั่นใจว่าทุกอย่างที่เราดำเนินมาคือความธรรมชาติแล้วบางทีแบบ
แตกต่าง
อย่างน้องอย่างเมื่อคืนเนี้ยน้องส่งรูปมาที่รูปพวกหนูจับมือกันตอนเนี้ยหนูว่าเฮ้ยน้องคิดอะไรหรือเปล่า
ส่งมาให้ดูกลัวไม่เห็นเฉยๆแบบแค่จะแบบเอาไปเมาส์เฉยๆว่าแบบเฮ้ยเราแบบแปะแค่แป๊บเดียวจริงๆนะแต่คนที่เขาเห็นนะคือแบบอืมก็คือเร็วมากเร็วมากค่ะ
<laughs> ใช่ อ่า ใช่ ก็เลยแบบอยากอยากจะบอกมากเลยว่า moment หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นมันคือมาจากความธรรมชาติทั้งหมดไม่ได้แบบมาจากการ fake หรือว่ามาจากการสร้างขึ้นเพื่อกระแส เพราะว่าหลังบ้านต่อให้ไม่ได้อยู่หน้ากล้องหรือไม่ได้อยู่หน้าผู้คนเราก็เป็นอย่างนั้นกันใช
เป็นแบบนั้นใช่ค่ะ
่